SDRadioOnline.
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง SD Radio Online ทุกท่านนะครับพบกับผม PJ Pan อีกครั้งนะครับ โดยจากที่ผมพูดเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันด้วยกันครับ แอปพลิเคชันแรกเป็นแอปพลิเคชันของโรงเรียนเซนต์โดมินิกเราครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้ดาวน์โหลดเกิน 350 คนแล้วครับ นั่นก็คือแอป SD School นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ หน้าแรกเราจะพบกับเมนู 3 เมนูครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นที่มุมขวาบนครับ เป็นเครดิตของแอปพลิเคชันเราครับ ซึ่งก็คือผู้จัดทำของเรานั่นเองครับ คือนายณัฐพล กิติชัยวนกุลครับม.6/2 ร่วมกับชุม SD Web Team เพื่อการจัดทำแอปนี้ขึ้นมาครับ เราจะมาดูหัวข้อแรกนะครับ ก็คือหัวข้อ School News ครับ ซึ่งจะบอกถึงเอกสารของโรงเรียนกำหนดการต่างๆ หรือว่าผลการสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หัวข้อที่ 2 ครับ เป็นหัวข้อ Activity ครับ โดยรูปด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นรูป Simple ของกิจกรรมนั้นๆครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นชื่อกิจกรรม แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมพร้อมทั้งรูปภาพประกอบครับ ส่วน Achievement ก็เหมือนกันครับ แต่ว่า Achievement นั้นจะเป็นหัวข้อของการรับรางวัลของเรียนเราไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไปแข่งขันต่างๆ หรือไปสอบเข้าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แถบถัดไปครับเป็น SMS Alert ครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดของแอปพลิเคชัน SD School ครับ ซึ่งมีการใช้ Tool เป็น Push Notification ครับทำให้เมื่อการมีการอัปเดต SMS เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเด้งเป็น Pop up ขึ้นมาครับ แถบต่อไปครับ เป็นแถบ About ครับ จะเป็นเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียน หรือว่าประวัติของนักบุญประจำโรงเรียนนะครับ มีทั้งความหมายของโลโก้สัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็เพลงประจำโรงเรียนด้วยครับ แถบถัดมานะครับ เป็นแถบ Map ครับ จะบอกถึงที่จัดตั้งของโรงเรียนเป็น Navigator เลยครับ แถบต่อไปเป็นแถบ More ครับ ซึ่งจะมีเมนูที่ยังไม่ได้อยู่ในแถบข้างล่างที่เป็น 5 ไอคอนเนี้นะครับ โดยจะมี Department SD System Building Layout แล้วก็ Contact ครับ ซึ่งเมนูข้างล่างเนี่ยครับสามารถแก้ไขได้โดยการกด Edit ที่มุมขวาบนนะครับ โดยการเราก็ลากเมนูที่เราต้องการนะครับมาไว้ที่แถบข้างล่างได้ครับ ส่วนเมนูของ Department นั้นนะครับ จะแบ่งเป็นบุคลากรตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆครับ และ SD System ครับ เป็นระบบของโรงเรียนเราครับ ที่จะล็อกอินโดยใช้รหัสประจำตัวนักเรียนครับ โดยข้างในนั้นจะมีบอกถึงว่ามาสายวันไหนหรือว่าขาดเรียนวันไหนบ้าง หรือมีการทำผิดแม้กระทั่งการทำความดีก็มีการบันทึกไว้ครับ โอเคครับ จบแล้วครับสำหรับ การรีวิวแอป SD School ครับ ต่อมาเป็นแอปที่เราทิ้งค้างไว้เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ คือแอปที่ชื่อว่า Shazam นั่นเองครับ Shazam นั้น จะมีอยู่ 3 เวอร์ชันด้วยกันครับ ใน Apple Store นะครับ เวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันฟรีครับ ซึ่งมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าสามารถแท็กได้แค่ 10 เพลงต่อเดือนเท่านั้นครับ อีก 2 เวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันเสียตังค์ครับ ซึ่งมีมูลค่าเท่ากันครับ คือ 4.99 เหรียญนะครับ โดยเวอร์ชันแรกครับ ชื่อว่า Shazam Encore ครับ สังเกตง่ายๆคือจะเป็นสีฟ้าครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น Shazam Red ครับ ซึ่งจะแบ่งรายได้ 20% ไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยโรคเอดส์ครับ โดยผมแนะนำว่าให้ถ้าเกิด ท่านผู้ฟังสนใจนะครับ ผมว่าให้ซื้อแอปสีแดงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่านอกจากจะราคาเท่ากันแล้วยังได้ช่วยโรคเอดส์ด้วยครับ แล้วก็ผมว่าแล้วมันจะเป็นสีแดงครับ ต่างกับสีฟ้าซึ่งเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ โดยหลักการทำงานของ Shazam นั้นนะครับ ก็คือ มันจะสามารถ เช็คให้เข้ากับเพลงของ Database ของ Shazam ได้นะครับ โดยมีข้อจำกัดของประเทศไทยนิดนึงครับ คือเพลงของประเทศไทยนั้นจะไม่ได้ครอบคลุมทุกเพลงครับ แต่เพลงสากลนั้นครอบคลุมไปถึงปี 80 เลยครับ โดย Shazam นั้นไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ เมื่อเราแท็กเพลงเจอเพลงที่เราต้องการแล้วนะครับ นอกจากจะทราบแค่ชื่อเพลงแล้วยังทราบถึงอัลบั้ม หรือว่าเราสามารถดู YouTube หรือว่าจะแชร์ไปทาง Twitter หรือว่า Facebook ก็ได้ครับ โดย Shazam นั้นจะมีระบบของ เป็นการผูก Shazam ID กับ Facebook ด้วยกันครับ ซึ่งเราก็สามารถเช็คได้ว่าเพื่อนของเรานั้นที่ใช้ Shazam อยู่ แท็กเพลงอะไรไปบ้าง แล้วเราก็สามารถเข้าดูรายละเอียดนั้นเหมือนแท็กของตัวเองเลยครับ และสามารถดาวน์โหลดจาก iTunes ได้โดยตรงด้วยครับ พร้อมทั้งมีเนื้อร้องมาให้ด้วยครับ โอเคครับ จบแล้วครับสำหรับการรีวิวแอป 2 แอปของผม ก็คือแอป SD School กับแอป Shazam นะครับ แล้วผมขอย้ำช่องทางการ Request อีกครั้งนะครับ มี 3 ช่องทางด้วยกันครับ ก็คือทาง Facebook /SD on SD Radio ครับ แล้วก็ทาง Twitter /SDRadioOnline แล้วก็ทางเว็บไซต์หลักของเรา radio.sd.ac.th ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ